สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมนะครับกับช่องตุ๊ดตู่พาเที่ยวนะครับหรือว่าช่อง YONGYUTH MEEMUANG นั่นเองนะครับเพื่อนๆคลิปนี้มาชมวิธีการติดตั้งเครื่องเสียงนะครับขั้นตอนการถอดแผงประตูแคปแล้วก็การยึดงานซาวประตูแคปพร้อมกับการติดตั้งดอกลำโพงเสียงกลางนะครับไปติดตามชมกันเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปเลยนะครับเพื่อนๆไปติดตามรับชมกันเลยครับไปชมกันเลย
เรามาร้อยสายกันครับเพื่อนๆมาร้อยสายเสียงกลางไปแคปหลังกัน เสียงกลางมาแคปหลังนะ นี่ครับเพื่อนๆ เราก็พันสายไฟอย่างนี้ นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ร้อยเข้ารูนี้ครับเพื่อนๆแล้วก็ร้อยเข้ารูนี้เลยชอบ เราก็ใช้ไม้ตะเกียบนี่แหละครับเพื่อนๆง่ายสุดละ ร้อยสายไฟมาที่ แคปหลังนะครับเพื่อนๆแคปหลังเขา มีดอกหกนิ้วนะเพื่อนๆนะ หกนิ้ว ก็ค่อยๆแยงค่อยๆร้อยนะเพื่อนค่อยๆร้อย นะครับ ก็จะโผล่นี่ นะครับเพื่อนๆไม่ยากนะ ครับ นี่ครับ ออกแล้วครับเพื่อน นี่ออกแล้ว แล้วเราดึงค่อยๆดึงครับเพื่อนๆค่อยๆดึง ร้อยมาฝั่งนี้ครับเพื่อนๆค่อยๆร้อยนะเหล็กมันคมนะเพื่อนๆเหล็กมันคม มันอาจจะบาดสายไฟได้นะครับ นี่ ร้อยมาฝั่งนี้แล้ว นะครับถ้ามันยาวก็ดึงกลับถ้ามันยาวเกินก็ดึงกลับครับ ค่อยๆดึงกลับปึ๊บนี่ แล้วก็ใส่เหมือนเดิม ใช้ไขควงแบนเล็กๆดันลูกยางเข้า นะครับเพื่อน ดันลูกยางเข้าฟับเนี่ยเข้าแล้วง่ายๆนะครับเพื่อน ส่วนอันนี้ก็ให้เข้าไปอยู่ในลูกยางก่อนพลาสติกเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดใส่พลาสติกก่อนอ่ะมันจะใส่ยาก วิธีการร้อยสาย แบบง่ายๆนะเพื่อนอันไหนดีก็นำไปประยุกต์ใช้นะครับเพื่อนอันไหนไม่ดีก็อย่าเอาไปใช้ เรานำแต่สิ่งดีๆไปใช้นะครับเพื่อน สิ่งไม่ดีก็ไว้ที่ผมนะครับผมเน้นย้ำเสมอทุกคลิปนะครับเพื่อน ก็ออกมาแบบนี้แหละเรียบร้อยนะครับเพื่อนเรียบร้อยเลย แล้วเราจะล่ามไปฝั่งคนขับนะครับเป็นคลาส เอ บี นะครับเพื่อนนะ สาเหตุที่เราต้องร้อยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องปิดตรงนี้นะครับเพื่อนปิด ปิดพลาสติกตัวนี้ไงครับเพื่อนเราจึงต้องร้อยก่อนนะครับ แล้วก็วางพาดไปงี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะเรามายึด ซาวแคปหลังกันนะครับเพื่อนๆแคปหลังหกนิ้ว นี่นะครับเพื่อนๆก็จะยึดตรงนี้นะเพื่อนยึดตรงนี้ หรือจะยึดรอบก็ได้นะ ยึดรอบได้เหมือนกันนะครับเพื่อน ดูให้มันสนิท นะครับเพื่อน แล้วก็แทงสว่านเข้าไป แจ๋ว ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันเพื่อนๆการทำเหมือนกัน กดลงไปเพื่อนๆกดลงไป เนี่ยครับก็จะได้ออกมาอย่างนี้ โอเคเลยนะครับเพื่อน สวยงาม แจ๋ว เราก็ต้องเจาะเอาสายออกด้วยนะ เจาะเอาสายออก เจาะเอาสายเข้ามาตรงนี้ครับเพื่อนก็เจาะข้างใต้เนี่ย ใต้นี้ครับ ก็เป็นแบบนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับเพื่อน อีกอันก็ทำเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆนะ โอเคครับ วิธีการใส่ซาว ประตูแคปนะครับเพื่อนๆนะประตูแคป โอเคครับเพื่อนๆเราไปประกอบแคปหลังกันดอกแคปหลัง รีวิวให้ดูนะครับเพื่อนสวยงามเลยนะครับ ใส่ลักษณะแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะสวยงามครับเพื่อนสวยงามเลยทีเดียวนะครับ สวยงามเลยครับเพื่อน สวยงาม
ครับเพื่อนๆเราก็ได้ติดตั้งดอกลำโพงหกนิ้วและแหลมจานพร้อมกับติดตั้งงานซาวที่แผงประตูแคปเรียบร้อยแล้วนะครับนำมาฝากเพื่อนๆกันแล้วนะครับเพื่อนๆนะก็หวังว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อนๆคอยชมคลิปเต็มต่อๆไปนะครับคลิปหน้านะครับเพื่อนๆนะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ